แม่ม
พูดน่ะพูดน่ะ
ปาด
เฮ้ยเฮ้ย
โตบักไง
มาเบิ้งมาเบิ้ง
ปาด
เฮ้ยใบน้ำแน่
นี่หูปูตัว
บอกให้เบิ่งหู
จมน้ำ
บักใหญ่หนึ่ง
ปู
จะขาเนี่ย
ให้พี่น้องเบิ้ง
จับน้ำจะขาเนี่ย
แน่ได้แง่ก็เอาเนาะเจ้านี่เนาะโอ้ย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 
ให้จมน้ำจะขาเนี่ย
โอ้บัดยังมีส่วนร่วม
จ้าแม่น้องไอจ้า
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
แม่น้องน้ำสิงจ้า
สวัสดีครับผมบ่าวปุ๋ยครับมื้อนี้ครับพี่น้องพาอสมครับมาเฟียน้ำทางยางก็แล้วพี่น้องเอ้ย
จ้า
แดดครับมื้อนี้แดดสุดยอดเลยมื้อนี้
บ่แดดอยู่แต่บ่ฮ้อนเย็นสบายอยู่
ลมอยู่ มันลมอยู่
บ่ลมอย่างไหนอยู่ในห่ม
เย็นสบายอยู่พี่น้องมึงสบายไหมรถ
มาพี่น้องมาหากบเด้อมึง
อ่ะมื้อนี้ครับส่วนสามสาวหลอดครับพี่น้องมื้อนี้
พอได้ไปแกง
เหาะสามสาวหลอดใส่แดดครับมื้อนี้ หาลุ้นกันเด้อพี่น้องมื้อนี้สิมาเนาะมันหรือสิวินแดดบ่บูนี่แดดแข็งแห้งพี่น้องเอ้ย เอาใจซอยครับ ลมโพลมไส้เด้อพี่น้องเด้อกางห่มให้ทีมงานสามสาวหลอดเนี่ยนี่
งานห้องนี้คือว่ามีเฟี้ยง
จักมีบ่มีแล้วยาต้นจอกไปเมียนอย่างเดียว
ใช่
จักกล้วยเลียนมายังบุงไก่ทางดำ ฮะ เราบลาที่
พยรุ่นขอขันรายการพ่อแม่พี่น้องจัก30 วินาทีก่อนเด้อครับนี่ครับแจ่วปลาร้าแมงดาสูตรพ่อน้อยซอยเดิมครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับพี่น้องนี่ คุย โอ้สุดยอดครับพี่น้อง หอมอีหลีครับพี่น้องแมงดาบ้านเฮาสุดยอดครับหอมใส่แมงดาของแท้100%ครับเพียงกระปุกละ50 บาทครับพี่น้อง สนใจแอดไลน์นี้เด้อครับนี่ @พ่อน้อย123ครับ หรือสั่งได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมอุดหนุนซอยพ่อน้อยซอยเดิมในเด้อครับพี่น้อง
ขึ้นไปห้องเทิงไปห้องไหม แมน
ห้องนั่น
ไปพี่น้องมันนี่ขึ้นไปห้องเทิงพุ่นละหามันหมานมันโศก หาได้หลายห้องก็ได้เมียไว้ตัวบ่ฮ้อน
แต่ห้องต่อเรื่องนี้
โอ้ยบรรยากาศพี่น้องมาเด้อครับแฟนครับสู่มองครับมาตากแดดน้ำกันครับมื้อนี้ ดำดีสีบ่ตกเด้อพี่น้องเพิ่นว่า
อากาศเย็นดี
เอาขาวสกปรกครบบ่ได้เพิ่นว่า
เอ้ามันยังหั่น
ใส่ หูปู หูปูหูปูหูหนูหูหนู
บ่แม่น หูหนูพี่น้อง
หูหนูครับรูหนู
หนูเสียงเลยพี่น้อง
อ่ะบรรยากาศครับพี่น้องร้อนอบเอาสิเหลือเกิน ครับพี่พาน้องครับยังเอ่ยยังอายสู้ขู่สู้ข้อนะครับมื้อนี้ หากบหากบครับพี่น้องมื้อนี้ มาพี่น้องมา โอ้ยหญ้าหลายแต่ว่าไปแต่กินแซ่บแต่หัวไหม หกอึมตึมเลยเอาหัวคือเหลียวเบิ่งสั่น นั่นน่ะ เห็นไหมคือแม่น้องไผ่มื้อนี้แต่คือบ่เข้า
แดดบ่คือ
อ่ะสู่แดดครับพี่น้อง
ก็นั่งลง
เอาก็นั่งลง
มันก็นั่งลงเดี๋ยวนี้ล่ะ
ปัดมื้อวานคือมื้อก่อนนั่งจอลงคือพอเอาแต่
เป็นครูเป็นครู
แม่น เอาลองเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้สิเป็นคู่คือสิเป็นหยังครับมื้อนี้ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้องสิ
นี่สิเป็นครูบ่
ลุ้นกันครับมื้อนี้สิได้น้อยหลายหรือว่าสิบ่ได้จักตัว หรือว่าสิได้หลายครับแต่เพิ่นว่าสิให้ได้อยู่นั่นล่ะคือ
มาปุ้ย
นั่นเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
ไป โอ้
โอ้
ยเขียนโมก็เอาตัว
เดี๋ยวโมเก่าแล้วเนาะ
เอา
เอ้ยเสียนี่โมพี่น้อง
บ่ใหญ่
ง่ายๆครับ
อุ้ยใหญ่มันตรวจแล้วไง
มาโดดดอกงาจับอยู่
เนี่ย นี่คือการเป็นห่วงครับอย่าให้มันโดดเด้อ
ยันอันใส่ยามาท่านพะนะ
เอา
โอ้พี่น้อง
อาปาดตัวจะทหารใจยากแต่หมวกหอดสองใบ
ฮ้อน
เอาอีกจักอันบ่ ที่ฮ้อนเจ้าย้อนเจ้าหันใจบ่ออกแล้วใส่หอดสองใบ หาลูกกันเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้ผู้ใดสิได้กบป้อนกันครับมื้อนี้แต่ว่าเขียดอีโมพอแล้วตัวนึงครับพี่น้องมื้อนี้
มันสิได้ปูเลยเด้
อาจารย์นาแกเต็มครับพี่น้องมื้อนี้
ได้ปูตัวนึง
สีซอกๆสีง่ายสีปืดๆสีแค่ๆเอานี่โปดสีโดนๆลองเบิ่งเฟียงแม่นแล้วไปแม่นเลยไป แม่นไป เว้ย ใส่หูปู แม่น
อุ้ยหูกบ
อุ้ยแม่นอีหลี
ว้าเอาแล้วค่อยว่าแล้ว
แม่นอีหลีแม่นอีหลี
เอา
หูกบหูกบ
หูเกิบหูกบ
มีเปลี่ยนบ่
ฮะ
ก่อน
เอามาทันหนาไปใส่
อ่าน หันมาใส่
ว้าตัวบ่ใหญ่
ขวาตัวบักใหญ่หนึ่ง
พี่น้อง
เอ้ย
โอ
เฮ้ยอะไรอย่ามาข้วดไก่เพิ่นเลยเฮ้ย
ย
เอา
วัดกันนี่เนาะพี่น้อง
จวกมาเหี่ยวจัก
ฮะ
โอ้
โอ้
ป้าตัวบักใหญ่หนึ่ง
ตัวบ่ใหญ่
ตัวแรกแหกมัน
ป้าพี่น้องเอ้ย บ่ได้ว่าดอกนางเอกเพิ่นสิแย่งซีนไปก่อน
เราเป็นแหน่เห็นว่าก็ได้
เอา
อันพูดมัดดีบ่ล่ะ
บ่ทันได้
มานั่น
บอกหมดแล้วจะว่าเด้อ
อัน เอาอันมัดแล้ว
เอามาดีๆมาดีๆ
คือเก่าพี่น้อง
เอา
ประตูก็บ่ได้มาคือเก่าเด้อพี่น้อง
โอ้ เราอยากทะลุคือเก่านั่นล่ะ
หนึ่งก็ได้สิ
อ่ะโดนอะไรไม่ตู้บ่ได้ออกงานเนาะเรายากครับมื้อนี้ เอามีแต่แนวยากๆแล้วก็เลย ตำหน้าตำหลังอยู่แล้ว หาลูกกันดีครับพี่น้องพอแล้วตัวนึงครับพี่น้องมื้อนี้สายกบมาเด้อแฟนครับสู่หมอกสู่บอลสู่เกียร์สู่หิบสู่ศอกสู่ซอยครับ มา พี่น้องมา ถนนเส้นนี้ก็คือเก่าละครับ
เจ้าเนาะพี่น้อง
หมองเก่าหาเฟียกินน้ำรถ
ลูกมันรถจำรถ
ไกลถนนครับพี่น้องเฮ้ยเอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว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 พี่น้องเอ้ย
กูบ่
ปูจังไดนั่งเฮ็ดตัวเป็ดด้วยท่าน
เอ้ยหาหมูก่อน
เอาเอาเอา
พี่น้อง
ขูดออกมาขูดออกมาดีๆขูดออกมาดี
อุ้ยตัวใหญ่อยู่
เอ้ยตัวใหญ่
ปาดหัวเหลี่ยมมองๆพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่อยู่อ๋อ
ใหญ่อยู่มีเปลี่ยนบ่
พวกน่ะ โอ
พี่น้อ้ง
เมื่อพี่น้อง
โอ้ก็บ่ใหญ่
หาเพื่อน
เจ้า
ปานใด
มาก่อน
เดี๋ยวเขาจับเอาขึ้นพี่น้อง
ดอก
เอาไปใส่ล่ะ
เอาขึ้นหลอดปัดนะท่านโอ้ยตัวใส่กบตัวเถอะพี่น้องเอ้ย
เออได้
เอาหูมันนะพี่น้องเอ้ยเบอร์นี่
เอาของเขาดิ
มันต้องมีคู่
เอาพุ่นน้ำแม่น้องไผ่พุ่น
อ๋อ
มันต้องมีคู่เฮา
นี่
เอา
เสีย
เราอยากบ่ได้เบิ่งน้ำมู
ข่อยย่างมาสิมาเจาะลงนี่ละได้
ลูกกันเรื่อยๆครับพี่น้องหุบซีๆมาตากแดดน้ำกันเด้อแฟนครับสู่หมองสู่บอลครับสู่เกียร์สู่หิมสู่ศอกสู่ซอยครับมื้อนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 มันยัง อุ้ยอุ้ยยังอ่ะ
สองหูเลย
หูปู
ปู
เดี๋ยว
โอ้ยเอา แน่อสมที่ลูกเราลูกอีกอยู่
สิได้อยู่
อ่ะ
ดูปู
หาซอยหมูกันเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามานี่บ่ได้
ถุงมือไอ้ปุ้ยอยู่ในหันละ
ที่ไส เอาหาซอยหมูกันอย่างนั้นแม่สามสาวหลอดบ่ให้กินน้ำครับ
ให้กินอยู่
หาซอยกันพี่น้องเอ้ยเห็นว่ากับพ่อคือหมูอยู่เด้
ว่าปุ๋ยแห่งหมานคือหยังนี่
หาลุ้นกันเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้
ตาก็ดี
โว้ยบ่ว่าแล้ว
เพิ่นเด้
พูนเด้ย่องเอา
ธรรมดาล่ะเพิ่นวัยรุ่นอยู่
แน่ รุ่นจังใดหัวข่อยคืองอกแล้ว
ดิ แตนตอด
แฟนต่อตะหน่อยซื้อดอก
แตนตอด แม่น้องไฟบ่มีแตนตอดจักเที่ย
แฟนต่อเด้อพี่น้องครับแปลกลับ เอาแล้วเอาแล้วมีเฮมีห้าแล้วพี่น้องมื้อนี้
เอาย่างคักเด่น
ว่าก็โมแล้ว
ให้สร้างถอดเต็มหมวกอะ
ถอดแล้ว ว่าบ่ได้เอ
เอาเอา โอ
เอ้้
ย้พี่น้องเนี่ย
ยเฮ็ดตูดปูดอยู่พี่น้องเอ้ย
นั่นน่ะเห็นบ่
เว้ย
เฮ็ดปูดจูดอยู่
เอ
โอ้ห้มานหมานมื้อนี้ก็หมานพี่น้อง
ยพ่นน่ะ พ่นน่ะพ่นน่ะเห็นบ่
ขู่บ่
ใจกูเบิ่งนำกันนะ
หาครู
มื้อนั้นยังได้เป็น
พี่น้อง
ขู่เนาะ
เอาพี่น้องเอ้ยบัดนี้โอ้ยหมานหมานครับมื้อนี้หมาน
มัน
อ่ะมาเด้อครับแฟนคลับสู่หมองสู่บอนครับมื้อนี้สายกบสายเขียดครับพี่น้องมื้อนี้มา พร้อมทีมงานสามสาวหลอดครับสาวที่สี่บ่ได้มาเด้อ มาเด้อยายหากบยาย เออ พูนไปแล้วครับค้อนยางวามวามว่าเราคือยางโดนนาดีแต่ว่า
ยายอามงัวเจ้าเสีย
แม่ป้อมเมียได้บ่เนี่ย
อันนั้นก็งัวเจ้าบอก
แม่สิซื้องัวเล่าติ
สิขอเราไปเลี้ยง
ห่วยโอ้ง่ายแต่มันเป็นขนมปัง
ขอจักโตแน่เด้อยา
กูอาบน้ำอยู่บ่ล่ะมาขอกูยังไงไหว เลยเงินเด้อ เล่าของเว้าทรงนั้นเนาะพี่น้องเนาะ มาอาบน้ำเถอะกูดิปังว่าสิว่าดิ หาลูกกันดีครับพี่น้องลูกกันดีครับมื้อนี้ย่างน้ำงัวไม่อำ ผมท่านพระเป็นพระพี่พระน้องแย่งมันกบเราพี่น้อง แม่น้องไฟว่าที่ของงัวเล่าพอนะ
ขอเราไปเลี้ยง
ไปอะไรจะตับมันละ ไปซอยจุบางนี้เนาะ จะบ่หวานจ่วยป่ะพี่น้องตอนแดดๆนั่นสิเอาอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้เอาจำเข้าไปมื้อนี้เอาใส่ใส่
พอแล้ว
ใส่
แม่นบ่ล่ะ
โอ้ย
แม่น
ใส่ใส่แม่นแม่นบ่
นี่
โว้บาดนี้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
เอา สองบ่สองบ่
บ่
เอาติ โว้
นั่น
โว้โว้ตาเหลียวเมาอยู่พี่น้องเอ้ยหมานหมานครับมื้อนี้
เอ้ยบ่แม่ยา แม่
พวกน่ะ
เอ้
หาครูกัน
ย
แน่ เอา
แม่พี่น้อง
โว้
โอ้เนี่ยหัวมองยาพ่อไว้
บ่แม่นยา
เนี่ยบู๊บางยาพอไว้เขา
มองยาพ่อไว้
เอาเขาจกไปหันนึงว่ายาไว้พอไว้อยู่
นั่นน่ะ
ออกเด้อขาผู้ใดไงออกอย่างเดียวเด้อ
เรียกตัวเหรอชีวิต
เอาหูบสีสีเด้อพี่น้องเอ้ยแฟนครับสู่หมองสู่บอนครับ
หาหมองก่อน
เนี่ยสายกบสายเขียดครับพี่น้องมื้อนี้ สามสาวหลอดครับเฮียย่อยยาพัก <laughs> เฮียย่อยหน้าผากปักๆแล้วพี่น้องเอ้ยเลี่ยแลบเข้มเจ้าเลยเพิ่นว่า แม่นพะนะเอาข่อยคือเว้าถูกว่ะ
ย่านมึง
เอาแสดงว่าเราเลียก่อนครับเราว่าเข้มแม่นมาแล้วเราว่า
ต้องหาแนวไปไว้ ถ้าอยู่แต่กินมื้อรุ่น
จัดไปครับพี่น้องสายแดดบ่ได้ห่วงครับทีมงานสามสาวหลอดครับพี่น้องมื้อนี้ยาพาราเพียบบ่ต้องห่วง
ย่านมันบ่แดด
จัดไปดำดีซีบ่ตกขาวสกปรกคบบ่ได้เพิ่นว่า แต่ว่ามีแตะมูน
จิตใจสะอาดน้ำบ่อาบก็ได้
เอาจัดไปแนวไรเขาเจ้าของ เว้าดีครับ มีแตะมูนสกปรกแล้วอาบน้ำดูคนสะอาดเขาบ่ค่อยอาบน้ำกันดอกซุมื้อนี้แม่นฮะฮ้อนปานใดก็บ่อาบ เตี้ยคนนั้นเราว่า เอารุ่นนี้พี่น้องรุ่นนี้ครับผู้นั้นพ่อผู้นี้ได้ครับเจอตัวสองตัวครับพี่น้องสะสมไปเลยเด้อพี่น้องเอ้ย กลางสายแดดครับพี่น้อง บ่วันเลยทีมงานสามสาวหลอดครับแดดบันไดก็ใส่หมวกก่อนสองใบสามใบก็ได้แล้วว่ะ จัดจัดจัดพี่น้องจัด
ยามพ่อกบเอาอันหมวกออก
เอาหมวกออก
หันใจก่อนค่ะนะ
เนี่ยสิเป็นลมแล้วบนห้องน้ำกบ สีฮีคักบ่ได้อยากขาวน้ำเขาอยู่แต่ว่าสิตายก่อนที่พี่น้องเอ้ย เลี้ยงเขาเลี้ยงเขาได้หันใจบ่ทัน เอากำลังหาพี่น้องเอ้ย เอาใจซอยทีมงานเด้อพี่น้องเอ้ย เอาเลยครับจัดอีกแล้วจัดอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ เอา บู๊ยได้แล้วหัวรอพร้อม ไม่หยังคือ
ใส่พ่อหาหมู
หาหมู
เปล่าหาหมู
ใส่
เฝ้าหาหมู
โอ้ มองสิก็อยู่เนาะพี่น้องเนาะ
เบิ่งแน่พี่น้อง
โอ
อยู่ในเงาหญ้า
้ สิว่าอยู่เนาะกูสากูหลีนำบ่พอกูอยู่สิว่าเออเอา
เอา ขึ้นขึ้นขึ้นมา นั่น
เอ้ยไปแล้วไปแล้วเอาเอ้ยเอ้ยคุบซอยยาแม่ บู๊ยาเต้นว่าคือเบิ่งดีแต่ เต้นถอยหน้าถอยหลังสองแม่ หน้าหนึ่งถอยหลังสองเอาไม้กันนะแม่น้องไฟจะคือเต้นดีแต่
พี่น้องมานี่ละ เฮ็ดบ่ได้อีกดอกมาปุ้ย
อ๋อ สิเป็นลมมาย่อกันใส่แดดสิจังได้เอาสิว่าเด้ เอาละพี่น้องเริ่มซีๆแล้ว
เฮ็ดรอบสองเฮ็ดบ่ได้เลย
เอาเขาพ่อใส่อสมก็มาหันละอ่ะจัดไปน้ำ
มองนั้นก็ต้องมีเนาะ
เนี่ยเอา บ่มีจังได๋ก็สิรัดหน้าเจ้าติ เอาไปเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้ไฟน้ำเงินครับกับไฟไล่เด้อพี่น้องเอ้ย กำลังจำเราจำอยู่นี่ โยงขึ้นพอดีแล้วมื้อรุ่นเขาสิเอารถมาแก้เฟียงยินว่าเขาบอกอยู่เมื่อวานน่ะ
ซื้อไปนำไว้เฟ
มา
ซื้อไปบรรยากาศดิ
โอ้ลมไม่ไหวมาแล้วพี่น้องมื้อนี้หูเย็นๆอยู่สีมีลมอยู่ครับมื้อนี้
ยังนั่นอยู่หาทำไป
เดี๋ยวสิมีอื่นกับระเบิดเดี๋ยวไปเฟียข้างทางคักเลย พี่น้องว่า ยำทางยางที่พอกับระเบิดได้พอนะ เอาเสียมมานำแล้ว10 ล้อเขาบ่เอาเสียมมานำเด้
เราเสียมานำห้องสินั่นสิแหม่เคียงสิได้
โอ้ กู้ระเบิดได้เห็นบ่มีเสียม โอ้10 ล้อคันนี้คืองามแต่แม่น้องไอ้
งานของงานของ
อ่ะ
หนักเงิน
สร้างมาถือเลขเนาะก็สิซื้อ10 ล้อให้เจ้าเบิ่งได้บ่
โอ้ยบ่ได้นำหายาก
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ย เอาเราตื่น โอ้ย เอาก็ว่าสิเป็นนี่ยังสิโอ้พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนี้หมอ
เอาห้องแห้งแล้วก็ตื่นพอเล่าว่าหันก็เลย
ตื่นแล้วคุกความหมดนี่
เอา
มาตื่นธรรมดาดิ
ลองเบิ่งลองเบิ่งครับพี่น้อง
คุกความ
ว่าสิได้10 ล้ออยู่แมวหันบ่
ไว้
กำลังสิได้มันบ่
กำลังสิได้
กำลังสิได้10 ล้อ
สิได้ง่ายบ่รางวัลที่หนึ่งก็บ่ซื้อจักเที่ย
อันหยังนี่เอาปูเขาไงก็เป็น
ใส่ อิหยังก่อน
ปู
ห่วยปู
เขาไงแม่ว่าปุ๋ย
มันสิขุดหู
เอ๊ะปูเขาไงพะนะ
เอา ปู
ว่าแม่กบเขาไง
เอา
<coughs> มาใส่นั่นแน่
เอาใส่
มาใส่มาใส่มาใส่
เอา อิหยังอีกเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยได้อยู่เขียดที่โม่
เอา
นั่นน่ะ
ลงไปใส่ในของ อันนี้คือธนาคารเด้อพี่น้องเด้อธนาคารสามสาวหลอดครับนี่ <laughs> เพื่ออะไรกับป้อลงนี่หมดนาน
เอานั่นน่ะ
ปู
เอา
หักขามันหนักออก
หาคนอันเดียว ออกเด้อบ่ออกดามเสียมฟาดเด้ จัดไป
เออ
เออยินบ่ เอาหาเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ยก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกเพิ่นให้อยู่ให้กินอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้หกสีขึ้นมาแน่อยู่ เอาหา
หาเยอะจ้ะ เด้อพี่น้อง
นู่น มาดข้อพร้อมพี่น้องเอ้ย
มาของมา
ที่เขากันพอแล้ว
เกียร์มาเหมือนแบบ
เอาพี่น้องเอาลงไป โอ้ยสีอ่อนๆแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบคุณอีกรอบนึงนะครับที่เพิ่นให้ของมาผู้ใดก็ให้ของมา
อย่างละนี้
มันลืมซื้อเพิ่นแล้ว
ผู้ใดจำได้
จำได้จักคนบ่บุ
ขอบคุณหลายๆเด้อโหแต่ว่าเพิ่นอยู่ทางภาคเหนือพุ่นล่ะ
ลืมซื้อเพิ่นแล้ว
ที่ เอาภาคหยังก็ขอขอบคุณขอบคุณให้ของผู้ละอันครับพี่น้อง
คุณจินตนาซั่น
แม่นแม่น
จินตนา
ว่ามันวางสิแล้ว
กินแต่หน้าติ มันกินแต่หลายมีแต่แตงโมแตงโมนั่นล่ะ รสโตๆหวานๆไปรับประทานอิ่มอกอิ่มใจเพิ่นว่า
แตงโมเกิดดีดีบ่ปุ๋ย
อ้าวไปนำได้หมดปานมาเยตู้เนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้เอ้า
ว่าแตงโม
แตงโมแม่นางไฟปลูกมานั่นเกิดดีค่ะ
กินนำไม่ได้ผู้บ่ได้ปลูกอะ
ได้เลย
ห่วย
เอาเป็นไว้กัน
มาบอกคือสาราไม้แต่ได้เลย
แล้ว
โลโก้ไหม
เอียง
อ่ะ
โลโก้
โลโก้โลโก้
แต่มันบอกได้มันสิบอกว่าได้เลย
ไปเรื่อยๆครับ ยาฆ่าพยาธิจำได้เด้อพี่น้องเกิดทันเด้อ เจ้าได้ยินนำหมู่บ่อสม
ไอ้เย็น
อาติเอาแสดงว่าเจ้าเกิดโดนต่อกันมาจังซั่น
ตัวน้อง
บ่โดนปานใดดอก
โดนพ่อๆกันละเฮา
อ่ะ จักโดนมาโดนแล้วเจ้าหัวก็เปลี่ยนสีแล้วไหม
เบิดแท้
เอาเจ้า หัวได้พี่น้องนั่น
เดี๋ยวยังบ่
มาทางพี่
แก่ได้คือ
ปวดเปลี่ยนในแถวนี้แล้ว อ่ะหาเบิ่งครับพี่น้องหาเบิ่ง โอ้รถหลายแต่พี่น้องเอ้ย มีแต่รถคันงามๆมาในที่มีวาสนาได้ขี่น้ำบ้านน้ำเมียคนน้อนี่ ไม่ได้ถ่าลอตเตอรี่คือเก่าหั่นล่ะ
ที่แล้วน่ะ ที่แล้วคือเก่าหลายปุ้ย
เอาขี่งัวด้วยนั่น มีกบบ่อยู่ใต้ขี้งัวเพิ่นว่า
ตะกี้อันนั้น อันนั้นมันมักเด้กบเขียดอ่ะ มักอยู่ใต้ขี้ควายเด้ปุ้ย
โอ้มันอุดมสมบูรณ์เด้
มันตะกี้เด้ โหเลี้ย
เอาเดี๋ยวนี้กบมันทันสมัยแล้วมันบ่อยู่ดอกใต้ขี้ควายมันเหม็น
เหม็น
ทันสมัยขึ้นเรื่อยๆแล้วซุมื้อนี้ แต่ปูสมเหมือนกับขุดหูบ่คือเก่าเด้ เอามันขุดตัวแม่ขุดแล้วมาแล่นหนีไปอยู่หูใหม่แหม
หากินมันก็ฉลาด
แม่นตัวไว้
มันก็ฉลาดขึ้น
แม่น แต่ว่ากบมันไปกินปลามันเลยฉลาดครับพี่น้อง เอาห้องแห้งๆเด้อแก่แดดเด้อผู้ใดพร้อมมื้อนี้ มาเด้อ แฟนคลับสุหมองสุบอนครับสายกบสายเขียดครับพี่น้องมื้อนี้ เอา นี่คือสักแห้งแต่พี่น้องเอ้ยดังจึกรถ
เดี๋ยวมันปวดจีนตะกล่องไว้ยัง
จะว่างวกออกพระท่านพี่น้องเอ้ย
เห็นอยู่
เจ้ ให้เราใจหายผู้บัญญัติออกจากนาเราซับจึกเสียมจึกรถพี่น้องเอ้ย เอาฮ้อนอบเอาครับพี่น้องแต่ว่าทีมงานครับบ่ต้องห่วงครับสู้สู้บ่สู้บ่ได้ครับพี่น้อง
ไปบ่ได้ดอกมาตอนนี้แล้ว
แม่น บ่สู้บ่ได้ต้องสู้
เดินหน้าตึงถอยหลังเลยพี่น้อง
เฮ้อมายังเออ
ไป
แน่ๆๆไปคุบยังของเมียข่อย
ได้
เอ้ย
วะ
เออเอา
พี่น้อง
อิหยังเขียดอีหม้อ
เดี๋ยวนี้โม่
เขียดอีโม่เขียดอีโม่
ของขังมันอยู่เลยนี่ละ
ใครอยู่อันเลียนไปหามันบ่ตาย มาหายามันตายนี่ว่าดิ
มันอาศัยมันทำมองอาศัย
เนี่ยมันหาหมองอาศัยเพิ่นนะ
บ่ตายก็ข้างเคียงเลยพี่น้อง
เขียดโม่ก็เขียดโม่ถึกดอกคันว่าจังซั่น หาลูกกันเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้
หาหมองอยู่แท้
แฟนคลับสู่หมองสู่บอลครับสายเขียดเด้อพี่น้องเอ้ย ก่อนสิกินข้าวกินน้ำครับมื้อนี้ตอนเว้นครับรอสิเที่ยงครับพี่น้อง รุ่นนี้บ่ต้องห่วงครับ มาหยังอีกหมูสิงโอ้ย โอ้ย ไปค่อยเป็นค่อยไปแล้วพี่น้องไปหลายพ่อหลาย
มาแม่กบ
หมูซิ่งแล่นออกไล่คุบอยู่
แต่ว่าแม่นๆเนาะ
อย่าย้อนแสงหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยมองแดดจ้า บึ๊บปั๊บเฮ้ยไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วกึบ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้บ่
ได้ยิ่งงานอยู่ที่นี่
ใจยาเนี่ย ได้ละ
ซอยยาเนี่ย นั่นเด้ขา
ใส่ค่ะ
เออนั่นล่ะขาเออมันเป็นขาคนเนาะขาเขียด
พี่น้องเห็นหมูตรงไง
เอา เออ บ่มีเฮ็ดมานั่งจอลงปาดอ่ะ แล้วก็มีถุมมีเตอคือหมู่ล่ะพี่น้องเอ้ย เห็นว่าลาบอกของซั่นก็มีหัวจิตหัวใจคือหมู่นั่นล่ะ
นี่แหละเนาะ
นั่นยินบ่พี่น้อง อ่ะ ลุ้นกันอีกลุ้นกันอีกครับพี่น้องลุ้นกันอีก
ว้า
ฮึ
ไม่ยัง
เอาแล้วแม่ม
คุณ
ปาด โตบักไง
เฮ้ย มาเบิงมาเบิง
ปาด
เฮ้ยใบน้ำแน่
นี่โหปู
เออ
เอามันผู้กบดิ
คือมันมีกบติ
เออ
เอาคน
เราบอกเราอยากไปญาติล่างแล้ว
เอาให้ปุ้ยตัวบักใหญ่
เดี๋ยวเราบอกญาติเราบอก
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเราจะเพิ่งเอาไงให้เราบอกจีแล้วกันเอาไปยังบอกสวนกันแต่พี่น้องเอ้ย
ไอ้เบ้า
ดีใจเนาะ
อันเราอยากจับของเราเราบอก
เฮ้ย
ตัว
เบิ่งหู
จอมน้ำ
บักใหญ่หนึ่ง
ปู
จะขาเนี่ย
ให้พี่น้องเบิง
จับน้ำจะขาเนี่ย
แน่ได้แง่ก็เอาเนาะเจ้านี่เนาะโอ้ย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 
ให้จมน้ำจะขาเนี่ย
โอ้บัดยังมีส่วนร่วม โอ้เรามักโจมขาตัวบัดใดเนาะ ปลาเราพอตัวบางไงหนึ่ง
เอายาคนอันนู้นนี่คือเป็นตามีแถว
อัน อุตส่าห์เล่าตัวหนีไปเบิ่งหูปูยังไปเศร้าน้ำเล่าอยู่พูดหูปูเล่าว่าพูดหูปู
พี่น้องตัวใหญ่
ตัวใหญ่เอา
โอ้ตัวใหญ่คักใหญ่เนี่ยเอาออกของออกของออกของออกออกออก
บ่ออกพี่น้อง
เอาผู้คนกับคนดามเสียฟาดกันเถอะเนาะเอา โอ้ย เห็นมากูได้กูเมียไงกูจับคนในตัว แม่นบ่นั่นแม่นอีกบ่
บ่
ปะโทพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คือหมานแต่ว่า ห่วยไปได้เนาะอสมตะมุมแรงมาเนาะพี่น้องเอ้ย
เอาบางเนี่ยว่าปุ้ย
เนี่ย เว้ย ไอ้คอกๆไอ้ไปตรวจพื้นเจ้าของตรวจได้เทียไปเนาะพี่น้องเอ้ย
บ่แห้ง
ใส่
เอาปุ้ย
โอ้เอา
ตัวใหญ่ก็มูละโอ้น่ะ
ใส่โอ้โห
เอ้ยปุ้ยล่ะปุ้ยล่ะ
เอาไงเอา
ใหญ่บ่ใหญ่ก็
ใหญ่อีหลี
ไง ไงบ่ไงก็ว่าไงโลดเนาะ
ใหญ่น้ำหมู
ห่วยไอแห้งแต่เนาะพี่น้องเอ้ย
ใหญ่น้ำหมูล่ะพี่น้อง
เอาลงไป
นั่นเห็นบ่
บู เอา
เอ้ย
เราเบิ่งเสร็จแล้วเราได้แต่ละตัวเห็นบ่พี่น้องมัน หาลูกกันอีกพี่น้องลูกกันอีกมื้อนี้ง่ายเก่าดอกนั่น
ว้าย
ว่าพ่ออีกแล้วที่นี่
เห็นบ่
โอ
เห็นบ่มาปุ้ย้ไงเก่าจังได
ยว่าแม่นง่ายเก่า
มันอยู่เป็น
เอา เอาหญ้าบ่หันข่อยเปิดมารอนี่ล่ะหญ้า
เดี๋ยว
ใส่
เด้อ
เดี๋ยว
อีหยังว่าเราคุบได้ไปญาติเอามือเราอีก
ใส่
เอาออก
เอา
เดี๋ยวได้เกียรติ
อยู่นี่ละ
เอาคืน
เออ
อันนั้น
นั่นดินั่นดินั่นดิ โอ้ยเอา
คู่กันพี่น้อง
อันมีครู
บ่คูจังได
อันมีครูพี่น้อง
ไปคุบได้ก็สร้างหูง่ายออกอย่างเดียว แต่สิว่าจังใดล่ะเนาะสิว่าอีกล่ะ คุบได้มาง่ายมือกูออกสิว่า
คุบซอยซื้อดอก
พี่น้อง
แน่เอามันคำสิเว้าแล้วพี่น้อง
บอกครูแล้ว
บ่ซอยเฮ็ดจังไดง่ายมือเจ้าออกอ่ะ บ่ซอยก็สิว่าซอยตัวพี่น้องเอ้ย มาเด้อแฟนครับ สมองสุบอนครับแม่นอีกบ่ว่าหั่น
บ่
เจ้
แม่น
เอาตัว
บ่แม่นบ่แม่น
สิเอาแต่อยู่หม้องเดียวก็สิโพดพอแล้วเว้ย
ไม่เอาไม่
นะสิถือซอย
เอาไม่พี่น้อง หนักแล้วป้าปุ้ย
โอ้ยหูบสีๆแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้
มัน
มือสองมือมานี่ครับบาดนี้หูบ เขาทาอยู่ครับพ่อได้พ่อนั่นอยู่ ทีมงานครับสามสาวหลอด โมยางนี้จากเล่าดอกเล่าว่ามาไก่ทางละมาสิว่าอยู่ รุ่นอีกรุ่นอีกมีกับระเบิดป่ะฟองเฟี้ยงใหญ่ๆจังสิ
ต้องว่าเอาเสียมอยู่นี่แหละ บ่เป็นบ่มีดอกไอ้ปุ้ยเพราะว่าเพียงบ่เป็นของหยง
เจ จักละหามันถือหมอกมันยุบลง
หนังหนูซิ่ง
<laughs> เฮ้ยหนูซิ่ง
เปิด
นั่นมีป่ะ
นี่
ใส่ห้างหนู เว้ย
โอ้ยตาบ่ดีพี่น้อง
เนี่ย ตาบ่ดี มีหยังบ่ตัวมีกบบ่
บ่ไอ้ปุ้ย โอ้
มีแต่รูปูครับพี่น้องรูปู กวนมากวนมา
กูก็เอาพี่น้อง
ปูก็เอาปูก็เอาพี่น้องเลย ไม่หยังก่อน
ไอ้กบ
ง่ายกบ
นั่นคือ หาอยู่นี่คือบ่เห็นนะ
เห็นอยู่เห็นง่ายเก่าอยู่
ฮะ
เห็นง่ายบางง่ายไหลหัน
เจ้
แม่น
ออกที่ว่านี่
นี่ละมูนี่บ่พี่น้องเลย
หามันกัน โอ้ยนั่น
ใส่ใส่ใส่กบกบ
บัว
เขียดโมเตะ เขียดโมจากไงนี่
แม่น
นี่ออกจากไงนี่ อ่ะเอาลงไปครับพี่น้อง ลงของเรียบร้อยครับ เอาไงข้างนั้น กูหนีบเล่าสิ
แม่นแล้ว
คือดังเฮ้อโดด
เออว่าซั่น
ดอนนี่เคลียร์แล้วเด้นี่ ไปโค้งยงเข่งยงไปเคลียร์คักเลยเด้หนูซิ่ง
ถ้าเทียกบมันว่าหมอบแม่ปุ้ยที่มันออกจากไงแม่ปุ้ยยังออกเด้อ
สิหมอไปใส่
อุ้ยนั่นโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขียดอีโม่สองตัว
สองตัวอุ้ย
ไปแล้ว
เอาบ่ได้
หาแม่เช้ากล้วย เขียดอีโม่ออกจากไงเห็นบ่
เหยียบเหยียบเหยียบ
ไปแล้วไปแล้วโอ้บ่ทันดอก
ในประท่านจักโต
นี่เด้เขาไงนี่สองตัว
อยู่ด้วยกัน
ท่านวะ
เห็นดูห้าสิบว่าหั่น
ฮะ บ่แม่นเดี๋ยวเบิ่งอยู่ ออกแม่เช้ากล้วย
ใส่เขียดอีโม่อีใส่มาหั่น
นี่นี่ง่ายๆ
นี่แต่มันบ่มี มองนี้อันตรายป่ะนี่
ไปพุ่นละอันตรายแถวนี้ เฮ้อแม่นใครเอื้อนหยังบุ
แม่นบ่สิ
จักเอื้อนเหรียญเอื้อนอีหลีบุ ไปพี่น้องไปไปไปบ่นี่ ทุกมันสิแม่นอยู่บ่เห็นอันอสมเพียแล้ว
พี่น้องเบิ่งกัน
อ่ะพี่น้องนี่เด้อ
กบพี่น้อง
เอออุกกบ มา
กบพี่น้องกบ
กบ
กบเด้อจ้ะ
กบ
เอา
โอ
กบ
กบกบ
ได้ปูพร้อม
้
เออเอากบและปูเพิ่นว่า
กบและปู
ลงนำกันอาจจะคือบ่หัวลงกันของจะคือเอาดากลงซั่น
ของลงง่ายอยู่
เอา ของลงง่ายพะนะพี่น้องเอ้ยพอแล้วติเฮา
พ่อออมเหรอได้บ่ปุ๋ยพ่อออมแล้วล่ะ
เอา พวกน่ะเบิ่งผลงานมื้อนั้นกับมื้อนี้จักมื้อไผเป็นไผ
พี่น้องหาพ่อได้ออมพ่อ
พี่สิได้เป็นโลอยู่บ่สองมื้อโอ้ยลมแห้งลมหัวกูดพี่น้องเอ้ย
พ่อได้ออมเลย
ปูนลมหัวกูดไปแล้วไปแล้วปูนปูน
ตา ลมตา
รถหลายใจ
คนได้กบไหลคนใจเดียว
เอ้าพูดถึงกันจักหม่องพี่น้องเอ้ย
คนตาคนได้กบหลายล่มตา คนได้กบหลายหมานกบพี่น้อง
พี่น้อง มันจ้ะ
เอา
ได้หลายเนาะ
ผู้ใดรู้จักอาวุโสก็หมู่มันบอกก่อนหมู่กันน่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าล่ะเด้อพี่น้อง
เห็นนับคือเก่าล่ะ
เอาสั้นๆแต่มีความหมายครับ
จ้า เอาไง
ขอบคุณนั่นทุกแรงเชียร์แรงใจเด้อพี่น้อง
เอาจากไปเชียร์เล่าคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย
เป็นกำลังใจให้ เด้อพี่น้องเชียร์บ่เชียร์กับ
เชียร์รถ
เบิ่งละโลด
เอา ไปอยากไรก็อดเอาซะเกินพี่น้อง
อดเอาพี่น้อง
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้าอิสานบ้านดงน้อยจ้า
สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องหากบหากบครับรู้สึกว่าหมานอยู่มี
มันพี่น้องมัน
พุ่น ของตึงผู้ลืออยู่พุ่น
เต็มคือเก่า
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาก่อนแล้วครับอิสานบ้านดงน้อยครับพี่น้องพ่วงบ้าวปุ๋ยไว้นำไปเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ครับบ่มีอย่างไรขอกล่าวคำว่าสวัสดีครั บ ให้เจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อพี่น้อง ร่ำๆรวยๆ สู่คู่สู่คนครับ
สาธุ
อ้าว เจริญพร ว่าเลยสิ ไปพี่น้อง